อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดแล้วก็จะไปหาของที่บ้าน
อ่ะเฮ้ยที่คุ้นเคย <coughs> อ๋อนักเรียนนักเรียน โอเคยินดีต้อนรับ บู บูของ
Can I have some
ผมขอไปซ้ำอีกได้ไหมครับ ไม่ แต่ผมอยากกินมากจริงๆนะผมอยากกินมากเลยนะผมอยากกินไส้ตับไส้
ถ้าเกิดอยากกินก็ไปกินโอริโอไป มันมีพิษ โอเคครูว่าเริ่มออกนอกเรื่องแล้วนะโอเค วันนี้ขอร้องล่ะอย่าทำให้เวกะเวกะกาเยะนะโอเคเราจะมาเล่นอโมอูกันต่อโอเคไหมแล้วก็เห็นภารกิจนั่นไหม อมูดเอลครั้งนี้เนี่ยต้องทำภารกิจให้ครบทั้งหมดนะแล้วก็เป็นอโมอุธธรรมดา
โอ้ครูนั่นปุ่มอะไรอ่ะ
เอออย่ากดอย่ากดอย่ากดอ้าวไม่บอกกดยังไง
อะไรวะ
อีกูบอกอย่ากดอย่ากด
นั่งก่อนนะว่าไอเวน
ว่าเขาบอกว่าห้ามกดห้ามกดเข้าใจไหม <coughs> ฟังกูก่อนฟังกัน โอเคทุกคนโหวต skip ก่อนนะ ไม่มีใครโหวตใคร อ่าได้เวลาทำ quest ต่อ อืม quest สองภารกิจสินะมีส่งโคตรช้าเลยอีเมลเฮ้ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนนะคะท่านผู้ชม อืมนั่นใครน่ะ อ่ะโอเคลองลองไปทำภารกิจที่อื่นดีกว่า เอ่ออ่าอ่าไม่เออไม่มีมือจะให้กดยังไงจะให้ทำภารกิจยังไง เอาหัวโขกแม่งเลย อ้าว ไม่ไม่ทำภารกิจเลย แช่เลยวะนั่นน่ะเอ้ยพังนั่นน่ะที่โอ้โหแม่งเอ้ย
เอ๊ะไปไหนดีนะเอ้ยเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว อ้าวสไปเดอร์แมนตายโอ้โอ้เอ้ยมันตายโอ้ต้องจบเลย
โอเคกูตายจริงดีกว่าเอ้ย
อ้าวอีหยังวะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแกทำทำอะไรอ่ะโวตสไปเดอร์แมนถูกฆ่า
จริงเหรอครับ
น่าเหลือเชื่อ
จริงดิ
โอเคแต่ขอดูสักอย่างนะว่า impostor มากี่ตัวแล้วก็ดูนะโอเคทุกคนจะมีเราบอกกันแล้วนะ impostor ทุกคนนะฮะมีสองคนนะใช่และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าอีกหนึ่งคนคือใครกันแน่ว่าใครเป็น impostor โอ้นั่นก็คือแก ฉันเห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะฆ่า
โอเคทุกคนงั้นหมดแกเลย
เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย แก๊สไม่ใช่ impostor เหลือ impostor อีกสองคน เอ๊นี่มัน quest ขยะจำได้แล้วจำได้ว่าเขาได้แล้วมันกดไม่ได้รู้สิเขาเนี่ยมันกดได้หรือเปล่าอือหือโอเคได้ละโอเคไม่ติดขัดแล้วละโอเคทำ quest ต่อแล้วก็ไปแล้ว เฮ้ยตอนนี้ทำ quest แล้วนี่นะตามไปแม่งเลย แล้วเวลา shotgun shotgun แค่แค่นี้ก็ได้น่าจะได้แล้วมั้งอืมช็อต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  shotgun shotgun โอเคเสร็จละ
ฮะมีแต่ skeleton คือ impostor
อ่าฮ่าแกตายแน่
เอออย่าทำฉันนะเว้ยทำฉันอย่าทำฉันก็จะไม่ทำฉัน
เย้ ไปไหนดีวะอืมอ่าเฮ้ยนี่มัน creeper นี่นะ
นี่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเข้าไปข้างในดีกว่า
เราต้องตามไปฆ่ามันอย่าให้มันได้รู้
ใครขับรถข้างหลังวะ
Creeper ตายซะย่า เฮ้ยทอนนี่นะ ดูกล้องวงจรปิด โดยที่ไม่ได้ทำ quest เพราะกูขี้เกียจเฮ้ยเดี๋ยว เอิมว่าแต่ท่อมีอะไรวะเฮ้ย หรือว่ามันจะมีคนมา เอออ้าว โหนี่มันนักเกิลนี่นะ โอเคคงไม่ใช่ impostor อาจจะ เฮ้ย ประตูปิดเอาชิบหายแล้วเอาเฮ้ยไง Enderman
Skeleton นี่นะเปิดประตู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 
เฮ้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  ตาย
อ้า
ซะ
เอ้ยเจ้า
ต้นหลบได้ไง
เอ่มอ่า
มึงขี้โกงอ้าวเฮ้ยไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยวิ่ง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 
จะหนีไปไหนเฮ้ย
อาชวับดิบดิบไม่ใช่เหรอวะเออปุ่มสีแดงต้องกดยา โอเค Enderman มีอะไรเหรอ
Skeleton จะฆ่าฉัน
อืม บ้าหรือเปล่าฉันก็แค่เข้าไปห้องวงจรปิดของ Enderman
แกมันโกหก
ผมคิดว่าพี่บ่าว skeleton น่าจะฆ่านะ เพราะว่าตอนที่ผมน่ะ อยู่ที่ห้องไฟฟ้าใช่ไหมที่มันทำ quest ไฟฟ้าผมเห็นพี่หมูเนี่ยโดนฆ่าแล้วต่อตาผมเลยเพราะตอนนั้นผมอะกำลังแอบอยู่พี่บ่าวหมูก็ได้ตาย ผมคิดว่าพี่บ่าว skeleton เนี่ยเป็นคนฆ่าแน่ๆ
โอเคทุกคนงั้นก็โหวต skeleton กัน Skeleton คือ impostor เหลือ impostor แค่หนึ่งคน สลาแมนเดอร์ฉันน่ะฉันมีอะไรบอกนายนะ
มีอะไรหรอพี่บ่าว Enderman
ตอนที่ฉันน่ะดูกล้องวงจรปิดอ่ะนะ ฉันน่ะกำลังนั่งอยู่และฉันก็ดูกล้องวงจรปิดข้างบนทางซ้ายน่ะ และฉันก็เห็นคนลงท่อด้วยล่ะนะ ฮะ นายคิดว่าเป็นซอมบี้หรือ Herobrine ล่ะที่เป็น impostor ฉันว่านะซอมบี้ต้องเป็นแน่ๆ
โอเคพี่บ่าวผมจะไปล่อให้ โอ้ยกูต้องมาเป็นหน่วยเสียลายอีก โอ้ย นี่ไง quest เฮ้เฮ้ลอลออุเซ
อาชีพกระโดดทำ quest เหมือนได้ยินเสียงเพลงมาจากไหน โอเคพี่บ่าวแล้วก็เอาเฮ้ย เอาประตูปิดเอาชื่อไงเอาเรื่องไงเอาไงเออ ใครลงท่อมาเอ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าวพี่บ่าวอย่าเพิ่งพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าว
ละล่ะเฮ้ยเดี๋ยวประตูปิดอยู่นี่หว่า
กล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นมีอะไรดิเฮ้ย
เฮ้ยเอ็นแมนมากับฉันหน่อยสิ
อ่ะโอเค อืมน่าสงสัยเฮ้ย
เอ่อเอ่อ
ซอมบี้
ซอมบี้ผมผมไม่ได้เป็นคนฆ่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่า นายซอมบี้นายฆ่าสลาเมนเดอร์ผมไม่ได้ฆ่าสลาเมนเดอร์ผมแค่เดินไปแล้วผมก็เจอศพแล้ว
แล้วทำไมเจอศพแล้วไม่โหวตล่ะ
ก็คุณมาพอดีไงผมจะโหวตทันไหมล่ะอย่ามาโกหกซอมบี้ ฉันได้ดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว ฉันได้ดูจากกล้องวงจรปิดแต่ฉันก็เห็นคนลงท่อ และแกน่ะ ก็ฉันก็เห็นแกเดินไปที่ห้อง แล้วก็ปิดประตูแสดงว่านายก็ต้องเป็นสลาเมนเดอร์และนายก็ต้องเป็นคนฆ่าสลาเมนเดอร์อยู่สองสองกับนายแสดงว่านายก็ต้องเป็นโอเคงั้นฉันจะโหวตแก
แน่
ฉันจะโหวตแกและแกน่ะฉันมีหลักฐานด้วยแกน่ะพยายามที่จะโหวตแกออกไปและแกก็หาว่าแกเป็น impostor ด้วยนะ และแกก็ค่อยๆฆ่าทุกคนแกฆ่าจากสไปเดอร์แมนแกลงท่อ และแกก็พูดความผิดให้กับแก ฉันเชื่อว่าแกเนี่ยเป็น impostor แน่ๆ What the fuck ถึงเวลาโหวตแล้ว โหวตที่เราไปเราจะได้ชนะไอ้เอ็นแมนต้องเชื่อฉันต้องโหวตซอมบี้
เฮ้ย ถ้าผู้ชมก็รู้กันใช่ไหมครับว่าหลักฐานไม่ขนาดนี้ผมควรจะโหวตใคร นี่แน่ หัวเราะของครูอะ
ฮีโร่บานคือ impostor เฮ้ยต้องขอบคุณนายมากเลยนะเอ็นแมนที่ช่วยโหวตเอเจนต์ออกไปนะ
ผมไปไม่ได้ไง มันไม่แฟร์
ช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับแกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนที่ฉันเดินอ่ะฉันเดินจะเจอท่อใช่ไหมแล้วฉันก็เห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแต่เกิดฉันมุดมุดหัวลงเนี่ยมันก็คงจะเห็นฉันก็เลยเอาเท้าเนี่ยมุดแม่งเหมือนนั้นเลย <laughs> ทำให้แกคิดว่าเป็นซอมบี้และฉันก็มุดท่อเข้ามาหาสไปเดอร์แมนและฉันก็ได้ฆ่าสไปเดอร์แมน <laughs> และฉันก็ลงท่อ แล้วฉันก็รอคนมา ฉันได้รอใครบางคนอยู่ในห้องครับสูนี้ และฉันก็เห็นสลาแมนเดอร์มาที่ห้องไฟฉันก็เลยรอในจังหวะที่ ซอมบี้มันกำลังเดินเดินและฉันก็ปิดประตูยังไงล่ะ สลาแมนเดอร์เห็นฉันแล้วฉันก็ปิดประตูตรงนั้นเลย และทันใดนั้นฉันก็เห็นท่อฉันก็มุดท่อเข้าไปฆ่าและฉันก็ได้แลที่มีคนเปิดเพลงและฉันก็ฆ่าสลาแมนเดอร์ด้วยความโหดเหี้ยม <laughs> และต่อมาซอมบี้ก็ได้วิ่งมาแล้วก็ทำให้แกคิดว่าซอมบี้นะเข้าไปในห้องนั้น ฉันก็ปิดประตู ทำให้แกคิดว่าเรานั่นน่ะซอมบี้น่ะเป็นคนฆ่าทั้งหมดนี่เป็นการวางแผนของฉันแกไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมซอมบี้น่ะ แกน่ะ ฮ่าฮ่ามันโง่จังเลยนะแกก็ต้องเป็นรายต่อไปของฉันแกน่ะแพ้แล้ว เฮ้สวัสดีทุกคนผมชื่อว่าฮิโรบะนะเกมนี้มันเล่นง่ายมากเลยแหละนะการเป็นฆาตกรนะเป็นโคตรเหลี่ยมเลยแล้วต้องมีความตอแหลแล้วก็ความใส่ร้ายคนอื่นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกดดันแล้วก็ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะ
Honey, are you fucking kidding me? Honey, are you fucking kidding me?